ที่ในใจเราไม่ใช่รับแต่ทุกอย่างเดียวนะสุขก็รับด้วยพิจารณาธรรมะ มันต้องพิจารณาในการสัมผัสของเรา เมื่อเราสัมผัสอารมณ์ที่ชอบใจขึ้นมาใจเราเป็นอย่างไรมันฟูขึ้น ยินดีขึ้น อยากให้สิ่งที่มีความสุขอยู่กับตัวนานๆเข้าไม่เสื่อมสลายหายไปไหนเลย แต่สิ่งที่ไม่ชอบใจเป็นทุกข์ทางใจนั้นสิ่งที่ไม่ชอบใจก็จะให้มันหายไปเร็วๆนี้ นาทีนี้วินาทีนี้อยากให้หายหมดไปสิ้นไปไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้มาสัมผัสกับใจตัวเองเลย นี่เกิดความ ดีใจความเสียใจ ก็เพราะว่าการสัมผัสตัวนี้เอง ถ้าว่าทำอารมณ์ตัวเดียวมันก็ว่ามีลักษณะสองอย่างหนึ่งทำอารมณ์ที่ชอบใจ สองทำอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ นี่คนเราอยู่ที่นี้ เมื่อเราเกิดมากับโลกนี้มันจะหนีไม่พ้นของสิ่งเหล่านี้เลย บางทีก็ไปติดความชอบใจส่วนใหญ่ เมื่อเรามีความชอบใจ และไม่ชอบใจของสิ่งใด ก็ตาม สิ่งนั้นจะทำให้เกิดเป็นทุกข์ไปทั้งนั้น ความสุขใจก็จะทำให้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้ มันคือว่าดีใจเกินไปภูมิใจเกินไป ทำให้เกิดความหลงง่ายๆ คนหลงเพราะเกิดจากสิ่งที่พอใจยินดีกับสิ่งเหล่านั้นอยู่ แต่ก็ไปหลงสิ่งที่ไม่ดีอยู่แหละ นี่คือเราจะเลือกเอาแต่ของดีๆอย่างเดียวกับโลกนี้ไม่ได้ เมื่อเรายังมีการสัมผัส อารมณ์ของกิเลสตัณหามีในใจอยู่เนี่ย มันต้องสัมผัสเป็นสองแง่สองง่ามนั่นคือว่าอารมณ์ที่ชอบใจและไม่ชอบใจ ทั้งการปฏิบัตินี่ จะทำอย่างไรเราจะไม่มีความยินดีกับสิ่งเหล่านี้ มันพยายามฝึกวางทั้งสองอย่าง สิ่งที่เกิดขึ้นให้เกิดความยินดีจากเราเราก็จะไปสนใจ ปล่อยวางมันก็เปกขาเอาไว้ สิ่งที่เกิดสิ่งที่ไม่ชอบใจขึ้นมาแล้วก็เปกขาเอาไว้อย่าไปยึดติดทั้งของสองแง่สองมุม วางพร้อมๆกันไป ถ้าไปยินดีกับสิ่งหนึ่งก็มีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแฝงมา ถ้ายินดีในความรัก สิ่งที่ไม่รักก็เกิดแฝงมาได้ สิ่งที่ยินดีในสิ่งที่พอใจ สิ่งไม่พอใจก็แฝงขึ้นมาได้ ไม่ว่าของสองแง่สองมุมเนี่ยมันมีห่วงติดติดพันกัน มันเกาะกันอยู่ มันแยกกันไม่ได้ เมื่อไรจะมีความสุข ทางโลกอยู่ความทุกข์ทางโลกก็ต้องมี มันหนีไม่พ้น ทางโลกก็ว่าไม่เอาสักทั้งสองอย่าง สุขทางโลกก็ไม่เอาทุกข์ทางโลกก็ไม่เอา ความยินดีทางโลกก็ไม่เอา ความไม่ยินดีทางโลกก็ไม่เอา มันจะมาปฏิบัติใจตัวเองให้เป็นอยู่ในสายกลางอย่างนี้ มีแค่มากลาง มีพี่งานบ่อยๆ ฝึกตอนบ่อยๆใคร่ครวญบ่อยๆ นี่คือหลักสอนใจตัวเอง